สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100% ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัพเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนมรกตโคลอมเบีย ประดับด้วยมรกตแท้ 2.4 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 18K ประดับด้วยเพชรเกสร 108 เม็ด 1.10 กะรัต น้ำหนักรวม 10.63 กรัม ไซส์แหวน 55.5 ราคา 68,700 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนมรกตของโคลอมเบียครับมากับพลอยเม็ด 2.4 กะรัตการเจียในเป็นทรง emerald ยอดฮิตครับ สีมรกตสวยงามนะครับ เนื้อใสสวยงามดีหมดครับส่วนงานเพชรไม่ได้เพชรมาคีนะครับแต่ว่าเป็นเพชรเกสรเหลี่ยมเตยทำเป็นรูปทรงมาคีทำให้เวลาประดับตัวเรือนมองแล้วดูเหมือนเพชรทรงมาคีครับ ให้เพชรมาเยอะนะครับ108 เม็ด 1.10 กะรัตเป็นเพชรงานใหม่เกรดเบลเยียมขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดครับ น้ำหนักแหวนเยอะครับถือว่าเป็นแหวนไซส์ใหญ่น้ำหนัก 10.63 กรัม ให้ดูภายในครับ วงนี้มากับไซส์ 55.5 สามารถเพิ่มหรือลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับประเมินราคาทำตามจริงนะครับช่างแจ้งมาเท่าไหร่จ่ายจริงเท่านั้นทางร้านไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ มีการตอกตาทองคำไว้นะครับ750นะครับ มรกตของโคลอมเบียได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งพลอยสีเขียวนะครับเป็นพลอยที่มีมูลค่าน่าจะสูงที่สุดของบรรดาพลอยสีเขียวครับมาพร้อมใบเซอร์นะครับ emerald นะครับ 2.468 กะรัตขนาดหน้าพลอยการเจียในคอมเมนต์เป็น CE หรือว่ามีน้ำมันอยู่ในเนื้อมรกตครับเป็นการรักษาคุณภาพเนื้อมรกตนะครับให้สวยเหมือนเดิมตลอดนะครับเป็นเรื่องปกติครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้และงานตัวเรือนทองคำครับ วงนี้สามารถมัดจำติดจองนานได้นะครับขอมัดจำเพียงแค่ 6-7,000 บาทนะครับจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้บทไม่มีปัญหาครับ ออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับใบเล็ก500 บาทใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มครับ ที่ร้านการันตีขายเพชรแท้พลอยแท้ธรรมชาติหมดครับยินดีให้ตรวจสอบครับ สามารถนัดรับไปที่ JJ Mall เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้ามีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน 100% ครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ ชิ้นนี้ก่อนส่งงานจะแก้ไขให้หมดนะครับ จุดไหนไม่สวยจุดไหนบกพร่อง เดี๋ยวตรวจสอบใหม่ให้หมดทำให้ใหม่หมดครับ สบายใจได้ว่ารับสินค้าสวยงามแน่นอนครับ ไม่ชอบ yellow gold ชุบ white gold ได้แจ้งเข้ามาได้หมดครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ